สวัสดีครับผมเตยมาด้าหาดใหญ่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถ Mazda2 1.3 C Hatchback สีบรอนซ์ทองนะครับเป็นปี 2023 เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเขามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่จากตัวเดิมบ้างนะครับ นี่ก็คือด้านหน้านะครับจะเป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็ จะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบนี้เลยโอเค เราไปดูด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ล้อขนาด 15 นิ้วเป็นล้อกระทะนะครับแบบมีฝาครอบ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับนี้เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Smart Keyless นะครับเปิดปิดได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจรีโมทในการเปิดเลยนะครับซึ่งจะสะดวกมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เสาอากาศจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นครีบฉลามนะครับสำหรับตัว C นะครับตัวนี้ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดครับ 1 2 3 4 แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับซึ่งจะอยู่ตำแหน่งนี้ ไปดู ท้ายกันบ้าง อันนี้จะเก็บของได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะถอดได้ เบาะพับได้นะครับ แล้วก็จะมีไฟตัวนี้ เข้ามาครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ในการปะยางนะครับ มันมีการ ยางรั่วหรืออะไรแบบนี้นะครับจะมีตัวนี้มาให้ โอเค เดี๋ยวจะไปดู ห้องผู้โดยสารตอนหลัง นี่เลยครับ เบาะจะพับได้นะครับ 60-40 พับได้สองฝั่งอเนกประสงค์มากๆเลยครับ ดูด้านหน้ากันบ้าง ด้านข้างนี้จะเป็นหนังนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ เบาะจะเป็นแบบธรรมดานะครับตัวนี้ เบาะจะเป็นหนังผสมผ้านะครับ ตรงกลางนี่จะเป็นหนังนะครับ ด้านข้างจะเป็นผ้า โอเคเราเข้าด้านในกันบ้างนะครับ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับสำหรับรุ่นนี้ โอเคลองปรับดูนะครับนี่ดึงลงดันขึ้นนะครับดึงเข้าหาตัวได้ดันออก ซึ่งจะเหมาะกับ ทุกสรีระเลยนะครับ ของผู้ขับขี่ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติและ ปรับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจอ มาให้นะครับซึ่งจอตัวนี้ เราสามารถที่จะ ดูในเรื่องของกล้องมองหลังได้นะครับ นี่กล้องมองหลังมาได้เลยนะครับกล้องชัดเจนมาก โอเค เดี๋ยวดูด้านในกันบ้างนะครับตัว C คอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แอร์จะเป็นแบบออโต้นะครับอันนี้ USB จะมีมาให้2ช่อง เกียร์จะเป็นแบบอัตโนมัติ6สปีดนะครับสามารถเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ และยังมีปุ่มสปอร์ตนะครับเพื่อช่วยในการเร่งแซงได้ครับ รุ่นนี้ที่พิเศษขึ้นมานะครับก็คือ เขาจะมี ระบบ ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ มาให้เลย สำหรับตัว รุ่น C นี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราขับรถไปจอดไฟแดงเราเผลอไม่มองด้านข้างหันมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้า ปกติจะต้องชนแล้วนะครับแต่ตัวนี้จะมีระบบช่วยเบรกให้นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,300 ซีซี แรงม้าจะอยู่ที่ 93 แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 123 นิวตันเมตรนะครับ อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ราคาของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 599,000 เท่านั้นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผมเตยมาด้าหาดใหญ่สวัสดีครับ